ช่วงขายซื้อห<อ>ลิงอยู่ด้านล่างเลยนะเฮ้ hey, สวัสดีครับยินดีต้อนรับช่องทีสเกอวันนี้โอเคมเบียโบสเฟอร์เนชชั่นเองเนี่ยวันนี้เบียโบสได้ทำการอัปเดตคริสต์มาสคริสต์มาสได้กลับมาแล้วโอเคสำหรับอัปเดตคริสต์มาสนี้มันจะมีอะไรเพิ่มมาหลายอย่างเดี๋ยวพี่จะพาไปดูซึ่งในอัปเดตนี้ก็จะมีตามนี้เลยนะจ๊ะ นี่อัปเดตคริสต์มาสอัปเดตจริงๆพี่ว่าฟอนต์มันแอบ,บหล่อเนะพี่นึกว่าเล่นเดิมมีมีเยอะนานนี้เพิ่มด่านคริสต์มาส3ด่านใหม่และมีวคคสคริสต์มาสให้ทำโอ้อันนี้เป็นอะไรที่เด็ดมากแล้วก็มีกล่องคริสต์มาสทั้ง4กล่องให้สะสมพร้อมกับจะเปิดกล่องได้เมื่อวันที่4ี่ 4, มกราคมนี่เองฉะนั้นหากันไว้เยอะๆแล้วรอมันเปิดตอนวันที่4ว่ามันคืออะไรนั่นเองโอเคบล็อกที่เพิ่มมามี5บล็อกใหม่ก็จะเป็นบล็อกกล่องทั้ง4กล่องแล้วก็มีบล็อก ไม้พิเศษซึ่งไมน้นี่พี่ชอบมากเพราะอะไรเดี๋ยวพี่จะเอาไปแผด่ดูแล้วก็มีของดีเทอร์ต่างๆเป็นบล็อกฮาปู่นยิงได้2ทีของคิดแมท่าจังไนเดี๋ยวพี่บอกทีนะแล้วก็มีลอคุกกี้มีบล็อกบล็อกเก่ากลับมามีพวกบล็อกฐานบล็อกเลโ้แล้วก็บล็อกดาวบล็อกต้นไม้ใครยังไมีมต้นไม้ซื้อเก็บไปเลยโดยกล่องของขวัญทั้ง4ี่ก็จะเป็นประมาณนี้นี่ขอบคุณสปอนเซอร์รายการทางการในการเอาล้อมาหมุนมันแล้วก็พวกน้อง ขนมขิงน้องตุ๊กตาทหารนัดเคกเกอร์ก็กลับมาให้พวกเราบูลลี่กันอีกครั้งแล้วนะหลังจากที่พี่เคยทำคลิปบูลลี่มันไปเมื่อปีก่อนประมาณคลิป2คลิปหรือเปล่านะเอาน้องมาบูลลี่กันแบบโอ้ก็ดูน่ารักดีก็สำหรับคนที่พลาดในวันนั้นไปก็มันก็จะวิ่งอยู่ตามแบบเออมีคนเอาไปทิ้งทะเลแล้วหนึ่งเอ้เนี่ยมันจะมันจะเดินอยู่ตามแบบข้าง,างๆแมบบอะไรพวกนี้มันก็จะเดินไปเดินมาแล้วก็เอาเก้าอี้ไปลากคอมันมาได้หรือจะเอาเอออะไรก็ว่าไปแล้วก็ สิ่งที่เพิ่มมาในอัปเดตนี้นอกจากเป็นบล็อกใหม่ๆมันจะมีนี่กล่องคิดมัดเป็นกล่องสุมโอกาสได้60โกจะได้บล็อกทั้งหมด15บ็อกก็จะเป็นบล็อกประมาณนี้แต่ก็เออมันก็ถือว่าโอกาสดีใช้ได้แหละเพราะว่าพี่ว่าสิ่งที่มันสุดเจ๋งมีอยู่สองอย่างในนี้ก็คือ1บล็อกนีออนบล็อกนีออนเป็นบล็อกที่ใช้โลบักซื้อโอกาสออกก็คือ1%ใช่1%นี้ รูไ้ไหมทำไมพี่อยากให้กดเพราะว่าอย่างแรกบล็อกนี้ออนเอาไปตกแต่งอะไรเรืองแสงรวสวยมากๆแต่ก็มัน,ม,นมันไม่ต้องใช้เยอะแล้วก็มันเป็นบล็อกที่ต้องใช้โลบาคซื้อนะ3 0 0โลบัคได้100ลบล็อกฉะนั้นพี่คิดว่าสำหรับใครที่ไม่ได้มีโลบักพอจะซื้อมันควรจะมาบุนกล่องนี้เป็นอย่างยิ่งต่อไปที่น่าสนใจก็จะเป็นฮาปุ่นแบบยิง2ทีโอกาสออก0.5แต่พี่เชื่อว่าคนในช่องพี่ดวงดีแน่กดได้กันอยู่แล้วจะเว้นทีมงานพี่แล้วก็มีกล่องของขวัญแค่นั้นจบ ก็จะเป็นกล่องนี้ต่อไปก็จะเป็นกล่องของแขวนสีม่วงต้องบอกว่ากล่อง,งแต่ละกล่องมันมีวิธีได้มาดีกว่าเอ่ะเหมือนทางซ้ายส่วนนี้จะเป็นกล่องสีม่วงใช่ไหมกล่องสีม่วงก็ได้จากการที่เราซื้อในร้านค้ามันมีกล่องเดียว20โกกับแบบกิฟต์100โกแต่ด้ทุกคนในเซิร์ฟฉะนั้นจะซื้อแบบกิฟต์ต้องมีขั้นต่ํา5คนถึงจะคุ้ม7คนนี้ถือว่ากาไรเลยแหละเอไว้แบบไปซื้อเทรดกับเพื่อนก็ได้ ส่วนล้อคุกกี้ที่กลับมาขายกับฮาปูนก็เป็นโลบักเหมือนเดิมนะจ๊ะแต่ถ้าเกิดฮาปูนเราจะหมุนจะในกล่องวินเตอร์ก็ได้วินเทอร์นี่วินเทอร์เกลือเนี่ยพี่ลองเปิดจึ๊บกล่องลิโก้สิบกล่องแดงเออเนี่ยเนี่ยมันก็ได้ไอ้กล่องขาวแดงเนี่ยได้ไอ้กล่องสุ่มในร้านค้าวยแล้วก็ได้บล็อกไม้ใหม่ส่วนกล่องที่สามกล่องสีฟ้านี้ได้จากการเปิดกล่องท้ายด่านนั่นเองแล้วก็กล่องที่สี่กล่องทองก็ได้จากการที่เรา เล่นอีเวนต์มันซึ่งเดี๋ยวพี่จะพาไปดูอีเวนต์นัาบาดาวงั้นเควสของวันนี้อินเวชั่นอินเวชั่นแปลว่าการบุกลุกนัแคกเกอร์กองทัพนัทแคกเกอร์กำลังกำลังพร้อมที่จะบุกลุกเราต้องทําให้ไอ้พวกนี้ยุ่งถึง4นาทีเพื่อให้ซันต้าสามารถมาถึงแล้วก็มาต่อรองอย่างสันติเหรอก็คือเหมือนเควสอันนี้คือพี่แปลอองไม่ค่อยถูกเท่าไหร่แต่สรุปรวมเลยก็คือเหมือนกับเราจะต้องต้านในพวกเนี้ยนัแคกเกอร์ให้ได้4นาทีนั่นเองเพื่อรอซันต้า กดก็คือห้ามมีของที่ทำให้บินได้แล้วก็ลิ t ิกบิลดิ้งเอเรียก็คือเหมือนเขาจะจำกัดเขตการสร้างด้วยของราวันก็จะเป็น200โกบวกกล่องทองคำงนะั่นเองกดเลยนะเฮ้ยน่ารักนี่หรอที่เราต้องทำแล้วกดออกเรือเพื่อเริ่มการโจมตีอ่ะกดออกเรือทางซ้ายกลางนี้นะพี่เห็นแต่ละคนเริ่มหยิบอาวุธหรือเราต้องมีอาวุธจริงๆนะงั้นคนละกระบอกเลือกอาวุธที่ท่านชอบได้เลยนักแฮกเกอร์มันจะฆ่าเรากลับไหม ถาเรากลับมาไปกินเราเลยกินเราเลยเหรอน่ากลัวมากขอแค่เราอย่าตายแช่นั่นแหละเอยไหมขี่เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์เป็นเฮลิคอปเตอร์เพื่อยิง้หบุนติ้วเลยอ๋อมันเล่นเหมือนเดิมใช่ไหมอุ้ยหนมขิงตัวขาดไปแล้วอะอ๋อมันเริ่มตรงนู้นพี่ก็ไปป่าตรงนั้นเรามีหน่วยยิงภาคพื้นดินและหน่วยยิงกลางเวหาอยยิงแค่ป้อเดียวคือน้องหักครึ่งไปเลยไข่ชูดขึ้นฟ้า นู่นนู่นนู่นเอ้พี่โดนเลงอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันยิงแม่นเหมือนกันนะเนี่ยมันยิงแบบคิดสแกน่ะแต่เลือดมันน้อยนะฉะนั้นพี่ว่าอาวุธที่เหมาะกับการสู้กับมันสุดอาจจะเป็นธนูแต่แบบอาวุธหนักที่มันต้องดึงนานๆพี่ว่ามันอาจจะไม่เหมาะเพราะว่าจริงๆพวกนี้มันเลือดน้อยอะจุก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 โโหโหเวียแชมป์พลุนแหละไม่ใช่แค่เวียแชมป์พี่รู้สึกมันพี่โดนลูกลงมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยจริงๆนี่มันมันก็ยิงได้นะแต่ว่ามันก็ยิงช้ากว่าธนูอยู่นิดนึ เป็นอาวุธประจำคิดมากนั่นเองแคนดี้เคดรุนแรง <c oughs> กลิ้งทั้งคนทั้งมอนแต่แบบนี้ก็สนุกดีเหมือนกันนะโอ้ยถ้าพี่เป็นซันต้าพี่ไม่มาแล้วเนี่ยหมู่บ้านเนี้ยปืนทุกกระบอกรอต้อนรับคุณซันต้าไม่อยากมาแน่เลยพี่ครึ่งหลอแล้วเยอะพี่มีแคนดี้เคนในตัวเยอะจังพี่ดิวกับเราเป็นเ,เมนพี่ดิวเมนเมนโอ้ <c oughs> <c oughs> เรายิงเมนไปปะจริงๆตัวหนึ่งมันก็ ลิงลิงไม่นานมากนะแต่แบบพี่ว่าเล่นคนเดียวไม่รู้จะยิงทันไหมอ่ะมันเยอะโอ้โหทีหลังมันเกิดรัวมากแต่พี่ว่ามันมีคนถึงไม่ได้ยิงมันเฮ้ยซันต้ามาแล้วซันต้ามาต่อรองอย่างสันติว้าวสันติสุดท้ายลงมาพี่ขบูนั่นสันติก็บ้าแล้วมันเอาเราเป็นตัวล่อนานนี้ชอบจังเลยอะไรเงี้ยมาดูกาวดิ ในเคว้มันบอกว่ามันมาตลอรอย่างแฟนตีไม่อะแบบมัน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 พีดฟูลนะที่มันขึ้นพีดฟูลสัพี่เกิดใหม่เลยโอ้ได้มาแล้วนี่แล้วเราก็ได้กล่องของขวัญทองคํานี้มานะทุกคนสองร้อยกูกับกล่องนี้หนึ่งกล่องที่เมื่อเรากิ๊กมันจะขึ้นว่าเปิดได้เมื่อสี่มุกกระานั่นเองเออถ้าการบาลีจะโดน้ามเออบาลีจะโดนไหมมันเข้ามายิงแบบระยะใกล้มากๆแสดงว่าบาลีก็กันได้ หมือนบาเรียมันการการมองเห็นเนี่ยแต่เราสามารถยิงออกไปได้ไงเออบาเรียก็ดีเหมือนเนนมเนี่ยเหมือนนี่เลยปลาหมออปลาสิงโตปลาเสืออ,อใช่พี่ว่าเหมือนปลาสิงโตมากแเลย<อ>ปลาสิงโตโ<อ>ปลาสิงโตเฮ้ยมันยิงซะบาเรียระเบิดเลยนี่แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นง่ายๆพี่แนะนําให้พวกเราสร้างเป็นกําแพงกําแพงยักษ์เลยก็ได้นะพี่จะกลับบ้านเก่าแหละ m m o k มันนับว่าพี่ตายเลยที่เรามานั่งดูตรงนี้เลยเลยจริงๆพวกเราเอากำแพงใหญ่ๆมาบังก็ง่ายดีเหมือนกันสำหรับคนที่อยากฟาร์มตังในเชนๆนะเพราะว่าพี่ได้ข่าวว่าไอ้กล่องของขวัญทองคําเนี่ยมันได้แค่กล่องเดียวพี่นายเข้าเขตนั้นไม่ได้มาโซโลกล้องมาล็อกที่โซโลอะ่ะ <c oughs> พุโตโมันยิงศพพุโตซ้ำๆอ่ะมันโคตรโหดเลยมันซ้ำศพดาม่าอูจะนั้นแล้วนั้นแล้ว,ว,ว,วตายโซโลตายผมหายโซโล โอ้สันต้ามาพอดีวู<ม>สันต้า<ม><ม>ของขวาญเย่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 บุม <laughs> <laughs> พวกนี้ซิลซิเกอร์จะไปขึ้นเขียงขึ้นเขียงฉีดวัคซีนตื่นเต้นยังเลยเข็มเจาะโดนแขนปั๊บซิซเกอร์ตัวระเบิดเป็นฟองทะบู่โอเคก็ตามนั้นนะทุกคนตอให้เราเคลียร์กี่รอบกล่องของขวัญทองมีได้แค่กล่องเดียวมาเราไปดูด่านคิดมาท้ายๆด่านกันเลยไหมจะนั่งไหวไหมการคิดคัดยกก็เป็นได้โอ้ทำไมนั่งอย่างนี้วันนิดเดียวพี่พิวนิดเดียว นี่คือนิดเดียวเวทแชมป์วีแฮ e ปะ problem ลูกไรเออลูกไรโหลดใหม่พี่รู้สึกเหมือนมัอนมอไซค์พี่มันหนักๆไงไม่รู้ที่มันเคยไปเร็วกันเนี่ยโอ้นี่ด่านแรกปะคิดมาด่านแรกใช่ไหมคิดมาด่านแรกก็จะมีมีบ้านบ้านไม้แสนสวยมีอ่อที่ห้อยไฟมีต้นคิดมาดของประจำด่างจะเป็นก้อนน้ำแข็งให้ไปชนนั่นเองเฮ้ยตุ๊กตาหิมะน่ารัก จริงๆด่านนี้น่ารักมากเลยนะทุกคนแนะนำให้มาลองกันพี่ไม่รู้ว่ามันวันเขาเป็นด่านแรกไหมเพราะว่าปกติด่านแรกมันจะเป็นด่านนาฬิกาใช่ไหมแต่เหมือนเขาจะปรับให้มันเป็นด่านต้นคิดมาก,กับเนี่ยลานทีมัากตกตรงนี้อันนี้ก็เหมือนเดิมไงโอ้มันคือเบสบอลใช่ไหมอันนี้นับเป็นด่านใหม่หรือเป็นด่านเก่าแบบรีเมคเนี่ยเรานับเป็นด่านใหม่ดีไหมมันดูแบบลูกเบสบอลก็เป็นลูกแบบที่เขาห้อยบนต้นคิดมาเนะี่ยแล้วก็มีพวกอมยิม้มมีน้ําแข็งโอ้โอ้โอ โอ้โอ้หนาดีโอ้โอ้โอใครกดลูกโป่งเราโดนผลลูกโป่งแม่แต่เมื่อไรแอารักไม่ดีอีกแล้วดาดโรงงานทำของขวัญน่ารักมากเลยที่ที่ด้วยเดี๋ยวพี่ไปดูนะเวทแชมอ้าเวทแชม e are going to เอ๋โอ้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 ด่านหนึ่งด่านสอง เขาบอกว่ามีสามหรือสี่ด่าน,น่เนี่ยพี่จำไม่ได้แต่มันน่าจะออกครบนะอุ้ยอย้ด่านนี้เหรอนี่ก็เป็นด่านลงงานของเล่นน,นจ่เป็นด่านแรกมันที่พี่เห็นว่ามันมีการแบบมันไม่ใช่แม่น้าตรงๆอะ่ะมันเฉียงๆอะ่ะมันโค้งๆเราไปแข็นตะกคนนี้มันทําอะไรอ,อ๋อขนจากคนมันปล่อยใส่คนแค่แขนเดียวอ,ยอีกแขนนีงมันก็ทําเรื่องตุ๊กตาไปานี่มีตุ๊กตาหมีด้วย้แต่ด่านนี้สวยจริงพี่เพิ่งเคยด่านโค้งอย่างนี้นีเนี่ยลองลงน้าดูไหม มันก็น่าจะไหลตรงไปเลยอ๋อมันโค้งแค่นิดนึงด้วยมันจะเป็นน้ําแนวเฉียงเนี่ยดูจากของที่ลอยไปเมืเ่อกี้เออเนี่นยในยตรงนี้มันจเอเฉียงให้แล้วพอถึงตรงกลางนา่าจะตรงให้เอ,อเออประมาณนี้แหละทางน้าของมันโอเคก็จะเป็น2ด่านใหม่หนึ่งด่านรีมเมคเฮ้ยกล่องตอนท้ายน่ารักขึ้นนะมีโบด้วยเพราะมันเป็นกล่องตีมคิดมาแล้วมันดูสีมันร้อนแรงมากเลยมันเขียวเด้ง เขาว่ากันว่าไอ้กล่องนี้เนะี่ยถ้าเราเก็บไปเราจะได้รับกล่องของขงวัญสีฟ้าแสนสวยงามอย่างโดนเดี่ยจังเลยค่ะมันหนีไม่รุนแรงเหมือนเมื่อก่อนแล้วเหรอบ้าหนะโอ้นี่ไงกล่องขวัญสีฟ้าโอ้โหเต็มหน้าพี่เลยเออได้แล้ว,ว <â! S 1> ครบกล่องทั้งสี่สีแล้วนะตามที่ว่ามันจะวิสรุปแบบรวดเร็วทีหนึ่งกล่องม่วงได้การซื้อจากร้านค้า,างคาแดงกล่องซุ่มสีฟ้ากล่องสุดท้ายไยด่านทีทองอีเวนต์ได้แค่กล่องเดียว ฉะนั้นก็น่าจะหมดอัปเดตแล้วแหละเอ๊ออัปเดตคิดมันก็จะหมดประมาณนี้ฉะนั้นพี่ก่อนจบคลิปพี่ก็จะซื้อกล่องสุ่มแกาชาไปเรื่อยๆพี่ว่าพี่จะได้บล็อกหลับเป็นเลโก้นั่นเอ,อ๋อใช่ก่อนไปทุกคนดูนี่บล็อกไม้แสนสวยมันไม่มีขายแยกหรอบล็อกไม้เรียบเออเหมือนบล็อกไม้เรียบยังไม่มีขายแยกนะครับบล็อกไม้ธรรมดาก็สองร้อยห้าสิบบล็อกไม้เรียบตอนนี้ที่พี่เห็นจะมีแค่ในกล่องนี้15เเซ็นกล่องวินเทอร์ซึ่ง ถ้ามันอยู่ยาวๆก็ดีนะพี่ชอบบล็อกไม้เรียบมากกว่าเพราะอะไรอย่างแรกบล็อกไมน้นี้มันมีรอยตะปูและรอยต่อการจะทําไม้แบบนี้ให้สวยจริงพี่ว่าแอบ,บยากเพราะว่ามันค่อนข้างจะฟิกสกิลตัวไม้นั่นเองทีนี้บล็อกไม้เรียบมันเอาจริง,รงมันก็ทําสีเดียวไนะด้ลพวพอนลองย้อมสีคล้ายๆกับบล็อกไม้ธรรมดาดูออกส้มๆหน่อยเออเห็นไหมมันก็จะเป็นอย่างนี้ไม่มีรอยต่อไม่มีรอยตะปูแถมสวยงามมีต่างหากฉะนั้นพวกเราควรจะหาบล็อกนี้กันเยอะๆนะจ๊ะ เห็นไหมบล็อกสวยไม่มีรอยต่อสําหรับคนที่สร้างแบบรละเอียดเวลาสร้างบล็อกใหม่นี้เวลามันมีรอยต่อเขาจะขัดใจก็เป็นได้ไอ้นี่มันเปลี่ยนไหมล้วมันยิงทีละนัดแล้วนะโอ้อย่างงี้เอาไปตั้งป้อมโจมตีได้พี่ไม่รู้ว่าพออยู่ในโหมดเนี้ยพออยู่ในโหมดนี้ถ้าหานัดแเกอร์มาโจมตีเราได้หรือเปล่าไ้ยโอ้พี่ว่าพี่ซัดหมดแม็กเลยดีไหมเนี่ยไอ้มันมีเครื่องหม่บวกอยู่อะที่ตรงเขาว่าซื้ออ่ะโอ้โหงั้นลอง คาว่าายมีเครื่องหมายบวกเลยทุกคนถ้าเรากดเครื่องหมายบวกมันจะบอกว่าเราจะซื้อกี่่องสมมติว่าพี่ซื้อไปเลยสักประมาณ3,000โกเพื่อปิดคลิปเนี่ย3,000โกมันกี่กลองไง50<ม>กลองไปแล้วนะ50กองของฉันย่าโอ้โห่400บล็อกเลโก้ <c oughs> 9ส0บล็อกไม้มีกล่องเช่งด้วย9 0ิบล็อกโกลูกโปก่งต้นไม้นีออนมีไหมนีออนมีไห้ ดิออนมายอนอุย๊ยดิออนสี่บ็อกใช้ได้นี่แล้วก็ครับเอ่อหาปูนไม่มาโอเคทุกคนสำหรับเกลือวันคิดวันนี้ก็ขอจอบลงแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนคอยกดไลค์กดแชร์กดซับให้เสมอมาโอ้แล้วพบในคลิปหน้า,นาสสดีครับ๊ายบายแล้วก็กล่องของขวัญพวกนี้ถ้าพวกเราเอามาประดับบ้านวันที่สี่มกราพวกเราตกใจกับรูปรักที่มันเปลี่ยนไปนะฉะนั้นอาจจะยังไม่ต้องเอามาตกแต่งเร็เรวๆในช่วงนี้นะอุย๊ย พี่ได้บล็อกดีออนด้วยในสีของสุดท้ายอะ่ะโอเคเจอกันบ๊ายบาย